คำเตือนคลิปนี้มีแต่กาวสาระไม่มีขอให้ท่านผู้ชมดูให้สนุกนะครับคลิปนี้ผมจะมาเบียวเป็นเซนเซที่จะต้องมาเปิดร้านอาหารในคลิปวอทอสแต่คุณก็อย่าลืมนะว่าเกมนี้คือเกมกาชา เราจะเปิดร้านอาหารตามคนปกติได้ไง เพราะฉะนั้นผมมีนี่กงล้อหรรษา และผมมีนี่กงล้อหรรษาที่จะมาสุ่มนักเรียนว่าคนไหนจะได้ตำแหน่งไหน และตำแหน่งมีอยู่ทั้งหมดกี่ตำแหน่งนะหกตำแหน่งนะฮะ ซึ่งมีตามนี้เลยนะฮะ และตำแหน่งแรกที่เราควรหาคืออะไรฮะ แน่นอนว่าคือพนักงานเสิร์ฟ เพราะจะเป็นหน้าตาของร้านนะฮะ ตำแหน่งที่สองพนักงานรับออเดอร์ ตำแหน่งที่สามเชฟ ตำแหน่งที่สี่หัวหน้าสาขา ตำแหน่งที่ห้าประธานบริษัท เดี๋ยวนะ มีอยู่หกคนนี่หว่า เออโอเคฮะ เขาเรียกว่าด้นสดนะ คนผมผมตั้งใจมันคือคอนเทนต์นะ มันคือคอนเทนต์ คลิปมันจะได้ยาวสิบนาทีไงฮะ ใช่ ผมตั้งใจ เชื่อผม เชื่อผม โอเคฮะ ตำแหน่งแรก พนักงานเสิร์ฟอาหารนะ และเราจะได้ใครก็มาลุ้นกันเลยนะ และหลังจากนี้ผมจะวัดคะแนนว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านด้วยนะ พนักงานเสิร์ฟอาหารก็จะเป็น ชิโรโกะโปรแม็กนะฮะ แล้วเราก็จะไปต่อคนที่สองกับพนักงานรับออเดอร์นะฮะ ชิโรโกะใช่ไหม ก็น่าจะผ่านนะฮะ แต่พนักงานเสิร์ฟผมยังได้เป็นเซริกานะฮะ โอเคฮะ พนัก เอ้ยเดี๋ยว พนักงานอะไรนะ พนักงานรับออเดอร์เป็นลุงโฮนะฮะ หวังว่าคงไม่แอบงีบหลับในที่ทำงานนะ คนที่สี่เชฟนะฮะ ตายละ เชฟนี่ผมไม่รู้ว่าใครจะพอได้นะ แต่เซริกาน่าจะผ่านนะ แต่แบบ ชิบหายละ จะกินได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ เพราะว่า เออผมไม่รู้สิ ไม่ได้ ผมก็กินอยู่ดี ผมเชื่อว่าเซนเซหลายคนถึงจะอร่อยหรือไม่อร่อย ผมคิดว่าเซนเซหลายคนน่าจะกินนะ รวมถึงผมด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมลืมหน้าที่ โอเคฮะ ชิโรโกะร่างธรรมดา ผู้ช่วยเชฟ โอเค ไปอยู่กับโนโนมิ เป็นผู้ช่วยเหรอ จะผ่านไหมเนี่ย ต่อไป หัวหน้าสาขากับพนักงานบริเออประธานบริษัทนะ มาดูกันนะครับว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าสาขาและประธานบริษัท โอเคนะ น้องแมวเซริกะเป็นหัวหน้าสาขา และหวังว่า ธุรกิจคงจะไม่ล่มนะ เพราะไปจ่ายค่าโฆษณาแปลกๆ และคนสุดท้ายที่ลุ้นมากเลยนะฮะว่าคือ อ่า ประธานบริษัทนะฮะ ได้แก่คุณอายาเนะนะฮะ ผมบอกเลยว่าธุรกิจน่าจะรุ่งนะเนี่ย และผมก็จะวัดเป็นคะแนนทีหลังนะ ชิบหายแล้วฮารุนะมา ร้านอาหารครูจะบึ้มไหมล่ะเนี่ย ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม โอ้ไม่นะ พูดถึงก็มาเลย ดิฉันขอราเมงหนึ่งชามนะคะ รับเป็นราเมงหนึ่งที่ใช่ไหมคะ โนโนมิจัง ลูกค้ารับเป็นราเมงหนึ่งที่นะ ค่ะ รับเป็นราเมงหนึ่งชามนะคะ ชิโรโกะจังช่วยฉันทำราเมงหน่อยนะคะ โอเค ฉันทำตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันกำลังจะไปช่วยเธอนะ อ่า รู้สึกแปลกๆแฮะที่ต้องมาสั่งตัวฉันอีกคน ฝากด้วยนะ ชิโรโกะ ราเมงของคุณฮารุนะได้แล้วค่ะ รสชาติอาหารก็พอจะกินได้นะคะ แต่วัตถุดิบกับราคานี่ฉันให้ผ่านค่ะ ร้านนี้เต็มสิบฉันให้ ห้าจุดห้า นะคะ ในที่สุดร้านอาหารที่ฉันทำขึ้นมา ก็รอด จากนิ้วมือของนักเรียนของฉันเอง ต้องขอบคุณความสามารถของเซรีนะกับอายาเนะด้วยนะ การบริหารของพวกเธอสองคนถือว่าเก่งมากเลยล่ะ ถึงแม้เซรีนะจะไปจ้างคนแปลกๆให้ทำโฆษณาให้ก็เหอะ นี่เซนเซแอบแซะฉันเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูจนจบด้วยนะครับ ต่อไปผมจะบ่นจริงๆละ ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมมาทำอะไรแบบนี้ทำไม ผมก็สงสัยตัวเองมากๆเหมือนกันว่าผมมาทำอะไร ผมไม่รู้ว่าผมไปกินอะไรมานะวันนี้ ผม <laughs> พากไปอันนี้ไป ผมก็รู้สึกคลิ้นแปลกๆนะ ผมคิดว่าถ้าผมได้ดูวิดีโอนี้มันจะกลายเป็นตาบาปของผม แต่ก็สนุกดีนะ แต่ก็รู้สึกอายเหมือนกันที่ทำอะไรแบบนี้ ขอบคุณมากที่รับชมจนจบ